เก๊กฮวย โอ้แม่เรียกชื่อผิดเลยไม่หันเลยกระเจี๊ยบเนี่ยลูกเนี่ย กระเจี๊ยบร้อนไหมลูก ร้อนไหมคะ กระเจี๊ยบร้อนไหม พุงพุย คุณแม่พุงพุย จะคลอดตอนไหนเนาะ จับไม่ได้หรอจับขาไม่ได้หรอ แม่เอานิ้วแตะมัน อันน่าจะบังทางนี้ค่ะ อันน่าจะบังทางนี้ค่ะ ร้อนไหมคะลูก ร้อนไหมคะ มีกี่ตัวนะ มีเบบีกี่ตัวนะ กระเจี๊ยบมีเบบีกี่ตัว
เจ็บตัวเหรอ
น้องนาดว่ามีกี่ตัวในพุงเนี่ย
6 ตัว 6 ตัว
ตอนที่แม่เขาท้องเขาก็มี4ตัว รอบนี้แม่เดา ว่า4เหมือนกันนะพุงพุงพุย
น่าจะเป็น4นะ นมเยอะขนาดนี้น่าจะเป็น6
<laughs> นมเยอะน้องนาดบอกนมเยอะ ว่าไงลูก คุณแม่พุงพุยคุณแม่พุงพุย